นี่เป็นเหรียญหล่อนะเพื่อนๆนะ เหรียญหล่อ สองสี่กว่าปีสองสี่กว่าครับ นี่พระยอดธงนะพระยอดธง นี่เป็นหลวงพ่อน้อยนะเพื่อนๆ พ่อน้อยซึ่งเป็นพระหล่อปีสองสี่กว่าๆนะ นี่เป็นเต่า หลวงพ่อเงินเนี่ยเต่าเล็กหลวงพ่อเงินนะเพื่อนๆนะ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ทำมาหากินมีแต่ความสุขความเจริญนะเพื่อนๆนะ คล้ายๆหลวงพ่อไปนะเพื่อนๆผมผมไม่รู้ที่มา